ติด Wall Charge BYD และสายเมนที่สอง Wall Charge ที่แถมมาเป็นอย่างไร ราคาสายเมนวงจรที่สองติดตั้งทั้งหมดไปกี่บาท แล้วเขาติดตั้งกันยังไง ขนาดเบรกเกอร์และสายไฟใช้แบบไหน ต้องยื่นเรื่องกับการไฟฟ้ายังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนานาพารู้เช่นเคยนะคะ หลังจากที่นานารับรถมาเป็นกลุ่มแรกๆ การติดตั้ง Wall Charge ก็ได้ติดตั้งรวดเร็วเช่นกัน ช่างที่มาติดตั้งบอกว่าเป็นบ้านที่สองที่เขามาติดตั้ง นานาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เนื่องจาก BYD มีแพ็กเกจติดตั้งเครื่องชาร์จฟรี ตัวเครื่องชาร์จจะเป็นยี่ห้อ Duo Sida นะคะ เป็นแบบใช้ไฟหนึ่งเฟส ใช้กำลังไฟสูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ สายชาร์จยาว ห้า เมตร ซึ่งยาวมากเลย รายการที่อยู่ในแพ็กเกจก็จะมีเบรกเกอร์ขนาด สี่สิบ แอมป์ หนึ่งตัว เบรกเกอร์กันดูด สี่สิบ แอมป์ หนึ่งตัว สายไฟและท่อร้อยสายไฟยาวไม่เกิน สิบห้า เมตร มีกล่องใส่เบรกเกอร์แล้วก็เบรกเกอร์กันดูดด้วย มีอุปกรณ์ประกอบท่อและเข้าสายไฟ รวมถึงมีการรับประกันการติดตั้ง หนึ่ง ปี ถ้าเราติดตั้งตามแพ็กเกจนี้ก็จะฟรีทุกอย่างนะคะ สรุปคือมันเป็นรายการที่พร้อมติดตั้งสำหรับบ้านที่มีกำลังไฟเพียงพอ และต่อจากเมนเบรกเกอร์ของตัวบ้าน ดูจากสเปคของเครื่องชาร์จ เจ็ด กิโลวัตต์ เมื่อหารด้วย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จะพบว่าเครื่องนี้กินไฟสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง แอมป์ สำหรับบ้านที่มีขนาดมิเตอร์ สิบห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งจ่ายกระแสได้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบห้า แอมป์ เมื่อรวมกับการใช้งานในบ้านก็จะไม่เพียงพอ ทำให้ต้องเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มสายเมนวงจรที่สอง แต่บ้านของนานาจริงๆแล้วมิเตอร์เป็น สามสิบทับหนึ่งร้อย อยู่แล้ว ซึ่งเพียงพอต่อการเพิ่มการใช้งาน Wall Charge แต่ตัวเมนเบรกเกอร์และตู้ควบคุมไฟเดิมอะอยู่ในตัวบ้านการเดินสายมาก็จะไม่สวย ในกรณีนี้เราก็สามารถเลือกที่จะติดตั้งแบบสายเมนวงจรที่สองได้ อีกเหตุผลหนึ่งคือ ปกติโรงรถจะอยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว การเดินไฟจากเสาไฟเพิ่มจึงทำได้ไม่ยาก งั้นเรามาทำความรู้จักการติดตั้งสายเมนวงจรที่สองกันก่อน จากปกติเราจะมีสายไฟเข้าบ้านสองเส้น จากมิเตอร์หน้าบ้านแบบนี้ดังในรูปนะคะ ต่อเข้ากับตู้ควบคุมไฟของบ้าน แล้วก็ต่อเข้ากับระบบเครื่องชาร์จไฟของรถ อี วี การติดตั้งสายเมนวงจรที่สองคือการทำแบบเดิมอีกหนึ่งชุด ก็คือเราจะมีสายเมนสำหรับ EV Charger ต่อเข้ากับเมนเบรกเกอร์ในตู้ควบคุมไฟอีกชุดหนึ่ง เพื่อต่อเข้ากับชุดของเครื่องชาร์จรถ อี วี และเมื่อนานาเลือกวิธีติดตั้ง Wall Charge โดยใช้ไฟจากสายเมนวงจรที่สองแล้ว สิ่งที่จะพิจารณาต่อไปมีอะไรบ้าง ส่วนนี้เป็นข้อมูลที่บริษัทที่ติดตั้ง Wall Charge ของ BYD ส่งมา จะเห็นว่าราคาวงจรที่สองมีราคา หกพัน บาท ซึ่งชุดการติดตั้งนี้รองรับกระแสไฟของวงจรที่สองที่ สี่สิบ แอมป์ เพราะเมนเบรกเกอร์มีขนาด สี่สิบ แอมป์ และสายไฟที่เขาใช้ก็มีขนาด สิบ สแควร์มิลลิเมตร ก็คือใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้คันเดียว ส่วนตัวนานาคิดว่าถ้าจะทำวงจรที่สองแล้ว ก็ทำให้รองรับกระแสไฟเพิ่มขึ้นไปเลย โดยนานาได้ตกลงกับช่างเป็นการส่วนตัว โดยจะให้เขาเพิ่มขนาดสายไฟเป็น สามสิบห้า สแควร์มิลลิเมตร เพื่อรองรับกระแสไฟได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์ในการร้อยท่อเกาะผนัง แต่นานาเลือกเมนเบรกเกอร์ขนาดเพียง หกสิบสาม แอมป์เพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น ชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่ารถไฟฟ้าอีกคัน เหตุผลที่ไม่เลือกขนาดเมนเบรกเกอร์สูงกว่านี้ เพราะมิเตอร์ที่นานาจะขอเปลี่ยนจะเป็นขนาด ห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใช้เมนเบรกเกอร์ของวงจรที่สองสูงกว่านี้ เมื่อรวมกับเมนเบรกเกอร์ของภายในบ้านตัวเดิม ขนาดของกระแสที่จ่ายให้กับเมนเบรกเกอร์ทั้งสองรวมกัน จะเกินกระแสที่มิเตอร์ขนาด ห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ จะรับได้และการไฟฟ้ามาตรวจจะไม่ให้ผ่านค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่นานาจ่ายไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นค่าอุปกรณ์ แปดพัน บาท ค่าแรง สามพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับระยะของสายไฟที่เราต้องเดินสายจากเสาไฟฟ้านะคะ ซึ่งของนานามีระยะจากตู้ควบคุมไฟที่สองกับเสาไฟประมาณ สิบ เมตรค่ะ หลังจากตกลงกับช่างได้แล้ว ช่างก็มาดูรายละเอียดหน้างานจริงเพื่อตกลงว่าจะติดตั้งตรงไหนเดินสายยังไง ซึ่งนานาจะติดตั้งตรงด้านข้างของบริเวณบ้านนะคะ เมื่อถึงวันติดตั้ง นานานัดกับช่างช่วงเช้าค่ะ แต่ช่างบอกว่าติดอีกงานที่ทำไม่เสร็จในวันก่อน เพราะว่าฝนตก เมื่อช่างมาถึงก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว มาถึงก็เริ่มเจาะผนัง และคานเหล็กหลังคาเพื่อติดก้ามปูยึดท่อเจาะจุดที่วาง wall charge รวมถึงตำแหน่งเบรกเกอร์และเบรกเกอร์กันดูด ส่วนนี้เป็นการติดแผงหลังของ wall charge นะคะ ซึ่งสามารถยก wall charge มาเสียบลงบนแผงหลังนี้ได้ การติดตั้งด้านล่างของตัว EV Charger ควรจะสูงจากพื้นในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ คือนานาไม่สูงมากก็เลยเลือกที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร มันก็จะอยู่ที่ระดับง่ายต่อการมองเห็นของนานาพอดีเลยค่ะและตรงนี้ที่กำลังเจาะอยู่จะเป็นเจาะยึดท่อสายกราวนะคะ และตอนนี้ช่างกำลังตอกแท่งกราวนะคะ คือแท่งกราวจะตอกลงไปความลึกจะอยู่ที่สอง สองเมตรสี่สิบเซนค่ะ คือมันลึกมากแล้วมันก็ถ้านานาทำเองนี่ <laughs> น่าจะไม่ไหวค่ะ น่าจะเหนื่อยน่าดู อันนี้ก็ตอกลงไปเลยนะคะ สองจุดสี่ เมตรเลย ก็ตอกลงไปจน จนสุดเลย และตอนนี้ช่างก็จะเอาใส่กาวลงไปนะคะ หรือคือการตอกสายดินลงไปนั่นเอง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการติดตัว main breaker นะคะ ที่นานาใช้ก็ขนาด หกสิบสาม แอมป์เนาะ แล้วช่างก็จะเดินสายไฟจากหน้าบ้านนะคะ ก็เดินลอยท่อมา มาต่อกับตัว main breaker ตัวนี้ และตอนนี้ช่างก็ได้ทดลองต่อไฟเข้ามานะคะ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหม จะเห็นว่าอ่ะมันใช้งานได้นะ มันมีไฟขึ้นมาแล้ว ก็กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด โวลต์ค่ะ นี้เครื่องก็ใช้งานได้นะคะ ตัว EV Charge ตัวนี้มีแอปพลิเคชันด้วยนะคะ สามารถใช้ในการตั้งค่าจากมือถือได้ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ซึ่งเราต้องต่อตัว EV Charger นี้กับตัว Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะคะ หลังจากลงโปรแกรมและเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะได้หน้าจอประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นานายังไม่ได้ทำนะคะ นานาสรุปจากคู่มือมาให้ฟังกันก่อน เราสามารถสั่ง Start Stop การชาร์จได้ การใช้งานคือการเสียบสายเข้ากับตัวรถ แล้วก็เอาการ์ดที่เขาแถมมาให้ค่ะ แตะที่ตัวเครื่องชาร์จเพื่อเริ่มชาร์จ เราสามารถดูข้อมูลของตัวเครื่องได้ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถตั้งค่ากระแสที่ทำการชาร์จได้ ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง แอมป์ และเราเลือก Plug Then Charge Mode ได้คือ ให้เสียบแล้วเริ่มชาร์จเลยโดยไม่ต้องแตะการ์ดค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันที่สำคัญที่นานาอยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ จริงๆแล้วมีเมนูอย่างอื่นอีก และส่วนนี้เป็นภาพเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการทำเรื่องขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ และขอเปลี่ยนเป็นมิเตอร์แบบ TOU เหตุผลที่ขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ตามที่นานาได้อธิบายไว้แล้วก็คือ เราเพิ่มวงจรอีกวงจร แล้วก็ใช้กระแสสูงขึ้น จึงต้องเพิ่มขนาด ส่วนการเปลี่ยนเป็นมิเตอร์แบบ TOU นั้น เพราะว่าเราเลือกเวลาที่ค่าไฟถูกเพื่อชาร์จรถได้ มิเตอร์แบบ TOU หรือว่า Time of Use จะคิดค่าไฟในช่วง Off Peak หรือเวลา สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้าของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เขาจะคิดค่าไฟในอัตราที่ถูกกว่า On Peak ก็คือเขาจะคิดในอัตราค่าไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปดสองเจ็ด บาทต่อหน่วย ส่วนช่วงความต้องการไฟฟ้าสูงหรือที่เรียกว่า On Peak จะเป็นช่วงเวลา เก้าโมงถึง สี่ทุ่มของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ อันนี้ค่าไฟจะอยู่ที่ ห้าจุดสองหกเจ็ดสี่ บาทต่อหน่วยนะคะ ส่วนการยื่นเรื่องเราสามารถยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ของการไฟฟ้าได้ ของนานาเป็นการไฟฟ้านครหลวง นานาดำเนินการผ่านเว็บไซต์ e service dot m e a dot o r dot t h slash m e a s y slash main dot j s f ค่ะ โดยเราส่งคำขอสองคำขอก็คือ ขอเพิ่มหรือลดขนาดการใช้ไฟฟ้า แล้วก็เปลี่ยนประเภทการใช้ไฟฟ้าเป็น TOU นะคะ ตอนแรกนานาก็คิดว่าสามารถทำได้พร้อมกัน ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาดำเนินการครั้งเดียวได้เลย แต่พอนานาได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว เขาแจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการให้พร้อมกันได้ต้องทำทีละอย่างนะคะ ส่วนราคาในการดำเนินการ ค่าตรวจจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดมิเตอร์ ส่วนของนานานั้นมิเตอร์ขนาด ห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทค่ะ และค่ามิเตอร์ TOU จะอยู่ที่ หกพันหกร้อยสี่สิบ บาท ทั้งหมดนี้จ่ายครั้งเดียวนะคะ ระยะเวลาในการดำเนินการเปลี่ยนมิเตอร์ของนานา เจ้าหน้าที่แจ้งว่าใช้เวลาภายใน แปด วันทำการค่ะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ